ขั้นตอนไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ทำให้เจริญอาหารดีค่ะ ใครจะทอดไข่เจียวร้อนๆ แล้วก็เอากากหมูโรยใส่ก็ได้นะคะ อร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกับตามใจแม่ครัวนะคะ วันนี้จะชวนมาทำน้ำพริกกากหมูกันค่ะ ทำกินเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยค่ะ เราไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยนะคะ เราใช้หมูมันแข็งอยู่ที่ หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ ก่อนอื่นต้องล้างทำความสะอาดซะก่อนค่ะ ล้างเสร็จแล้วเราก็มาหั่นนะคะ หั่นตามชอบเลยค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ แต่เวลาที่เราเอาไปเจียวเนี่ย เขาก็จะหดไปอีกนะคะ หั่นเสร็จแล้วเราก็เอามาลงกระทะเจียวกันเลยค่ะ เราจะใช้ไฟปานกลางนะคะ แล้วก็ต้องคอยคนไปเรื่อยๆค่ะ ได้สีประมาณนี้ก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ หมูเสร็จแล้วก็ไปเตรียมปอกหัวหอมกระเทียมนะคะ หัวหอมเวลาเราปอกเสร็จแล้วเราก็ไปล้างน้ำก่อนนะคะ แล้วก็มาเฉือนแผ่นสไลด์ ใครไม่สไลด์ใช้มีดก็ได้นะคะ วันนี้เราใช้หอมแดงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมค่ะ กระเทียมเราใช้อยู่ที่ สี่สิบ กรัมค่ะ ใครจะไปโขกหรือว่าเอาไปสับก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความถนัดนะคะ ในคลิปนี้ไม่เห็นเราทำกระเทียมเพราะว่าเราทำไว้แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเจียวหัวหอมกันนะคะ ใช้น้ำมันเดิมเลยค่ะ นี่เป็นน้ำมันที่เราเจียวกากหมูไว้นะคะ สีประมาณนี้ก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะไหม้นะคะ ไหม้แล้วเขาก็จะมีรสขมไม่อร่อยค่ะ ใช้ใบมะกรูดอยู่ที่ เจ็ด ใบนะคะ ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ฉีก แล้วก็นำมาทอดน้ำมันเดิมค่ะ เราใช้พริกแห้งที่เราคั่วไว้แล้วนะคะ ลงกระทะเลยค่ะ สามช้อนโต๊ะ ใครชอบเผ็ดฟานี้ก็เพิ่มได้นะคะ ตามด้วยกากหมูค่ะ เรายังติดไฟอยู่นะคะ แต่ใช้ไฟอ่อนสุดเลยค่ะ ตามด้วยเครื่องปรุงค่ะ หอมเจียวที่เราเจียวไว้ค่ะ แล้วก็กระเทียม สี่สิบ กรัมค่ะ น้ำตาลทราย สองช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยเกลือค่ะ หนึ่งช้อนชา ใบมะกรูดที่เราทอดไว้นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้เราปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ